ก็โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม The Wild Darkness นะครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้นะฮะเราเป็น part ที่สิบ สิบเท่าไหร่วะ ไม่ได้เล่นนาน น่าจะประมาณ สิบสาม นะครับผม เดี๋ยว part นี้นะฮะเราจะพาไปเอ่อตะลุย Dark Lord กันนะครับผม Dark Lord ก็เป็นบอสที่ก็ค่อนข้างโหดเลยนะ เป็นบอสที่ผมน่าจะสู้ยากที่สุดแล้วมั้งสำหรับฉากจบนี้เนาะโอเค เพื่อไม่การเสียเวลานะฮะเดี๋ยวเราตัดไปเจอแบบ mini boss ก่อนเนาะโอเคไป เดี๋ยวไปเจอกันที่ mini boss นะครับผมไป ตอนนี้นะครับผมแล้วก็มาถึงถ้ำ Dark Lord ชั้นที่สี่แล้วนะครับผม ก็เป็น mini boss นะครับผมบอสก่อนที่ไปเจอ Dark Lord นะครับ คือในถ้ำนี้มันจะมีทั้งหมดประมาณ เจ็ดแปด ชั้นนะครับผมแล้วก็จะมี mini boss เนาะก่อนหนึ่งตัวแล้วค่อยไปเจอกับ Dark Lord นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรากินคงกินข้าวอะไรพร้อมก่อนแล้วกัน มาเจอแล้ว ผมไม่มี skill ไกลนะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็เลย ต้องเรียกมาเข้ามาใกล้ๆเนาะสำหรับ mini boss ก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับ ก็ชิวๆเนาะโอเคได้อะไรมาบ้าง ได้ teleport เราเอา teleport มาแล้วกัน อ่ะสำหรับ Dark Lord นะครับผมก็ผมแนะนำนะ ให้เอา teleport มานะครับผม เพราะว่ามันจะมันจะยังไงเออเพราะว่ามันจะ มันจะได้แบบตอนตี Dark Lord อ่ะมันจะมีระเบิดครับผมเป็นระเบิดเหมือนเหมือนระเบิดมืดนะเออและเราต้อง warp ไปอยู่ในจุดสีขาวให้ได้นะครับผมกระตุก กระตุกจ้าดเลย โอเคมาหรือยังเนี่ยโอเคมาแล้ว นี่นะครับผมหน้าตา Dark Lord ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมโอเคให้เรา warp ไปตรงจุดสีขาวเนี่ยเออที่ Guardian Light เนี่ยเออตรงนี้แหละ มันจะได้ไม่โดนระเบิดนะครับผมหนึ่งจุดสามารถอยู่ได้เพียงแค่หนึ่งครั้งนะครับผมเพราะฉะนั้น ก็โดนไปก่อนหนึ่งที โอเคครับผม Dark Lord ก็น่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับอืมจริงก็ยากอยู่แหละ เป็นบอสที่โหดที่สุดเลยแหละครับผมแต่ด้วยความที่ว่าเราก็แข็งแกร่งพอตัวเลยเนาะ โอเค โอ้โห เหนื่อยจ้าจังหวะนี้ เดี๋ยวหาก่อน คือเราสามารถวาร์ปไปตรงจุดเนี้ยได้ ตรงจุดที่มันซ้ำกับ อ่า ไอ้มืดๆเนี่ยได้ครับ เพราะว่า ถึงมันระเบิดมาเราก็ไม่โดนนะครับผม เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล ตีไปเรื่อยๆครับผม ครึ่งหลอดแล้ว หมายถึงเราเนี่ยครึ่งหลอดแล้ว โอเค มีตรงมุมซ้ายเนาะ เดี๋ยววาร์ปไป สำหรับการตี Dark Lord ก็ ส่วนใหญ่แล้วเลือดมันก็จะลดจากการที่ มันไปโดนระเบิดตัวเองนี่แหละครับผม โอ้โห ตียังแรง โดน stun ว่ะ อืม มันโดน stun ว่ะครับ ปาดไปแล้วกัน แล้วก็ warp หนี เป็นไงอะ ฟันอีก ไม่ตายวันแรกเลยมา ก็เรียบร้อยครับผม สำหรับ Dark Lord เนาะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรยาก ก็ไม่ยากก็ครึ่งหลอดแล้วอะ เลือดเราอะ ที่จริงอะ ถ้าเกิดว่าเราเอ่อ ได้ไปฆ่า Light Gatekeeper นะ แล้วก็จะแบบมาตี Dark Lord แล้วก็เป็น โหมด เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่าตัวอะไรนะ โหมดแบบ Dark Potion อะ เหมือนเรากิน Dark Potion อะอยู่ตลอดเวลานะครับผม เราจะได้รวมร่างกับ Dark Lord นะ ถ้าเกิดว่าเรา อ่า ไปตี Light Gatekeeper อะ มันจะมีบอสลับหนึ่งตัว เออ ลืมบอกไปว่าเกมนี้มันมีบอสลับอยู่หนึ่งตัวนะครับผม เดี๋ยวหลังจากจบซีซั่นนี้เดี๋ยวละ เดี๋ยวผมจะไปสอน การตีบอสลับอีกทีนึงเนาะ เผื่อคนยังไม่รู้นะครับ เผื่อใครบางคน เผื่อบางคนในช่องยังไม่รู้นะ ก็จะได้รู้นะ ว่าเกมนี้มันมีบอสลับด้วยเนาะ โอเค ก็ ก็น่าจะจบแล้วนะครับผม โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืม ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม ก็จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากๆเลยนะ ส่วนคลิปหน้าก็น่าจะไป เอ่อ ตี อะไรนะ ตี วิสาทนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีจ้า บาย